ดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้
วันนี้เราจะมา
เราจะมา
แข่ง กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเปิดละปั้น
คนละปั้นค่ะ
หนึ่งกันค่ะ
คนละหนึ่งปั้นค่ะ
พร้อมกันยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมกินกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสามกินใส่ปากงับ เคี้ยวไปเคี้ยว เคี้ยวไปเคี้ยวเคี้ยวให้หมด
มีเกลืออยู่ข้างใน
เคี้ยว ฮะ
มีเกลืออยู่ข้างใน
เคี้ยวไม่อ้อย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้หมด เฉลยบ่ อ่ะคายออกมา
ทำไมมันเกลือ
ของพระใสเป็นอย่างนะ
มันเกลือ
ของออยเป็นอย่าง
มีเกลือ
บอแม่นเกลือ เคี้ยวก่อนออยยังไม่ได้เคี้ยว เคี้ยวก่อนเคี้ยวเหมือนฟ้าใสฟ้าใสคายออกเลยฟ้าใสเคี้ยวจนไอ้นี่ละ
หิวเลย
เป็นอย่างบอกดู กระเทียมโดนแกล้งเนี่ย ยังไม่รู้ตัวว่าโดนแกล้ง
ว่าแล้วมีอะไร ว่าแล้วมีอะไรก้อนๆใหญ่ๆ หัว ขอทิ้งเลยไหม
ได้ โหคลิปนี้อยากโหดทำรุนกระทาเด็กมากเลยต้องขออภัยด้วย ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด
แชร์ ตรงนี้ด้วย
ด้วยนะบ๊ายบายเนอะ
บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะด้วย
ย
มาค่ะ
ขอบคุณค่ะที่กด subscribe เอ๊ะจะได้กด
อยากจะกินเอ้ยดู ยังจะกินเกลืออีก <laughs> บ๊าย
พ่อชอบเกลือไหมไม่เห็น มันจับก่อน
กระเทียม
บายบ๊ายบาย
บาย